น้ำเย็นสบายนะครับผม เย็นชื่นใจมากนะครับ อากาศก็ดีมากๆนะครับทุกคน ตอนนี้เราจะเดินทางกันต่อนะฮะทุกคนครับ เราจะไปที่เขื่อนผาบ่องนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงโน้นกันนะครับ ไปแช่น้ำเล่นดีกว่านะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ครับผม เราไปดูกันว่า จะมีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับผม ทุกคนครับผมคือเขื่อนผาบ่องนะครับ อยู่ในบ้านผาบ่องนะครับ ตรงนี้นะครับผมนี่จะมีเราจะเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำพุร้อนผาบ่องด้วยนะครับ ทุกคนครับผม ก็เราขับเข้ามาเส้นนี้เลยนะครับคนที่จะมา เขื่อนผาบ่องนะครับทุกคน ก็สถานที่นี้ก็คนมาเที่ยวกันเยอะพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะ คนในพื้นที่นะครับ ผมเพราะว่า มีแม่น้ำมีเขื่อนนะครับ ที่สามารถแบบ ขับรถเข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นหมู่บ้านนะครับทุกคนนะครับผมหมู่บ้านผาบ่อง ผาบ่องนี่ก็ ตรงนี้จะมีสะพานข้าวด้วยนะครับทุกคนนะ สะพานข้าวก้าวเพื่อสุขนะครับ คลิปเก่านั้นผมได้มาเที่ยวตรงนี้ด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างก็กลับไปติดตามคลิปเก่าดูได้นะครับ นี่นะครับชุมชนบ้านผาบ่องครับทุกคนครับผม บ้านก็จะเป็นบ้านไม้อยู่นะครับ บ้านสไตล์แบบเก่าๆนะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ผสมผสานนะครับ ก็มีโมเดิร์นบ้าง แต่ว่าจะไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นบ้านประมาณนี้นะครับ ที่เห็นกันนี้นะครับ ก็เป็นบ้านส่วนมากจะเป็น2ชั้นนะครับ เป็นบ้านไม้นะครับข้างบนก็จะเป็นไม้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นปูนนะครับ ทุกคนครับวันนี้ผมแวะมาที่ พิชยาเฮาส์ด้วยนะครับผม ก็แต่วันจันทร์ปิดนะครับตรงนี้นะฮะ ก็มาให้ดูบรรยากาศนะครับผมเผื่อใครอยากมานะครับ ตรงนี้ก็มาแล้วรอบนึงนะครับ ทุกคนอ๋อไม่ได้รอบนึงมาหลายรอบแล้วนะครับผมก็มากินอาหารมีอาหารมีชากาแฟนะครับ ตรงนี้นะครับผมถ้าคนที่อยากมาก็มากันได้นะครับผมก็มาถ่ายบรรยากาศให้ นิดนึงนะครับเผื่อคนที่อยากมานะครับ ที่นี่ ก็อากาศดีมากๆนะครับ ทุกคนนะฮะ นี่นะฮะ มาถ่ายรูป มากินอาหารกันได้นะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ บ้านผาบ่องนะ สะพานข้าวเก้าเพื่อสุขนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีสะพานไม้ไผ่นะครับทุกคนนะครับแล้วก็ปลูก ดอกไม้ไว้นะครับ นี่ ดอกไม้สวยมากๆเลยนะครับทุกคนฮะ นี่นะฮะ และตรงนี้จะเป็นผักสวนครัวนะครับมีหลากหลายนะครับทุกคนนะฮะ สัตว์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนแต่ผมชอบตรงนี้นะครับทุกคนครับดอกไม้ครับผมแต่ว่าเริ่มแห้งแล้วนะฮะนี่นะฮะ นี่คือดอกคอสมอสนะครับผมทุกคนนะฮะ ดอกดาวเรืองนะฮะผาบ่อง มีบันไดสวรรค์ด้วยนะครับทุกคนครับตรงโน้นนะครับเผื่อใครที่อยากมาก็ มาถ่ายรูปกันได้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ปิดนะครับแต่ว่าคือถ้าคนที่มาก็มาถ่ายรูปได้นะฮะ นี่ทานตะวันครับทุกคน นี่ก็จุด ถ่ายรูปนะครับ โอ้ ดอกทานตะวันนะฮะทุกคนครับใหญ่มากเลยนะฮะนี่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับนี่นะฮะโอ้โห นี่ดูมือผมครับทุกคน ใหญ่มากๆเลยนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ ดอกทานตะวันนะฮะทุกคน นี่ครับให้ดูบรรยากาศครับผมทุกคนนะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ระหว่างทางนะครับไปเขื่อนผาบ่องนะครับทุกคนครับผม อยู่ในหมู่บ้านผาบ่องเนี่ยนะครับ มีที่พักด้วยนะฮะทุกคนครับใครที่อยากมาพักก็ มาตรงนี้กันได้เลยนะครับผม บรรยากาศดีๆที่พิชยาเฮาส์นะครับทุกคนนะฮะ นี่นะครับ สะพานข้าวก้าวเพื่อสุขนะครับทุกคนนะครับผมนี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะฮะ สะพานไม้ไผ่นะฮะที่ให้เดินดูสามารถเดินดูรอบๆได้นะครับตรงนี้ถ้าหน้าฝนก็จะปลูกข้าวนะครับทุกคนครับผมข้างล่างนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นหน้า ร้อนก็จะเป็นดอกไม้นะครับพวกดอกไม้นะครับมาปลูกตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็ลงดอกไม้แล้วนะฮะน่าจะเป็นปอเทืองนะครับตรงนี้นะครับ มีฝั่งนู้นก็มีศาลาให้นั่งนะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับทุกคนฮะ ขวามือครับผมทุกคนฮะ ขวามือครับ วัด ผาบ่องใต้นะครับทุกคนดูครับผมโอ้โห สวยมากเลยนะครับนี่ทุกคนฮะ นี่นะฮะ อันนี้คือสไตล์แบบเขาเรียกว่าศิลปะพม่านะครับ Burmese Architecture นะฮะ วัดจองใต้นะครับทุกคนครับนี่ครับผม ก็วัดนี้จะมีแบบหลังคาหลายๆชั้นนะฮะ สวยงามจริงๆครับผม ทุกคนครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะฮะนี่นะครับขวามือเป็นวัดเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับนี่ ก็มันเข้าได้สองทางใช่ไหมครับผมนี่ตรงนี้นะฮะแต่เราจะเข้าทางนี้นะครับผม นี่นะฮะ ก็จะเป็นทาง เป็นทางดินนะครับ นี่นะครับ เราจะเข้าไปทางนี้กันนะครับทุกคนนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนของชาวบ้านนะฮะ ตรงนี้ ทางก็จะขรุขระนิดนึงนะครับผมแต่ว่าเราไปได้นะฮะ นี่นะครับผมชาวบ้านเขาก็จะมองนะครับนี่มาทำไมตรงนี้นะครับผม ทางก็ไม่ดีทางก็แฉะนะฮะ นี่ครับโอ้มีคนมาเที่ยวด้วยนะครับทุกคนฮะ มีคนมาเล่นน้ำด้วยนะครับนี่ น่าจะเป็นวัย ทุกคนครับผมถึงแล้วนะฮะนี่นะฮะตรงนี้นะครับผม
เราจะเข้าได้ไหมอ่ะ
ก็เป็นหลุมเป็นบ่อเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะขับ ดูบรรยากาศสักนิดนึงนะครับตรงนี้โอ้โหผมว่าเย็นสบายเลยครับวิวก็สวยมากๆเลยนะครับทุกคนนี่นะฮะ นี่ครับทุกคน โอ้ยสวยจริงๆนะฮะนี่ เย็นสบายนะครับ ก็เดี๋ยวจะจอดรถตรงนี้นะครับทุกคนครับ แล้วก็มาถ่ายรูปกันสักนิดนึงนะ นี่ครับทุกคนครับตรงนี้นะครับผม นี่นะฮะ เขื่อนผาบ่องนะครับผม บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับนี่ทุกคนครับ สามารถที่จะเอารถเข้ามาตรงนี้ได้นะครับผมนะฮะ แล้วก็ มาล้างรถได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมน้ำเย็นสบายนะครับผม เย็นชื่นใจมากนะครับ อากาศก็ดีมากๆนะครับทุกคน นี่ให้ดูรอบๆนะครับ ตรงนี้นะฮะ เล่นน้ำคลายร้อนนี่ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผม ก็น้ำตรงนี้ก็จะไม่ค่อยลึกนะครับ ทุกคนนะฮะ เราก็สามารถที่จะ เดินได้นะครับผม จะมีตะไคร่น้ำเล็กน้อยนะฮะ นี่นะครับ ทุกคน จริงเราไปตรงนู้นก็ได้นะครับ นี่ นะฮะ บรรยากาศดีจริงๆครับทุกคนครับผม ดูภูเขาก่อนนะฮะสวยงามมากๆท้องฟ้า ใสมากกว่านี้นะฮะ ก็ให้ทุกคนได้ ดูบรรยากาศตรงนี้นะครับผม ความสวยงามของ น้ำตกไม่ใช่นะครับเขื่อนผาบ่องนะครับผม นะครับ สวยงามจริงๆนะครับผมทุกคนนะฮะ ก็ใครที่อยากมาเที่ยวตรงนี้ก็มาได้นะครับผมนี่นะฮะมาล้างรถก็ยังได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทุกคนนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะครับผม มา เดินเล่นบนน้ำตรงนี้นะครับผม จะได้สดชื่นนะครับ ยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับผมทุกคนนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคอนพาแอ่วนะครับใน EP ต่อไปครับผมขอบคุณครับ
Mahalo.
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวนี้นะฮะ นี่นะครับ ทางก็จะยากนิดนึงนะครับทุกคนครับผมที่ขับมาก็ ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับตรงนี้ก็มอเตอร์ไซค์มาสบายนะครับ รถยนต์ก็รถเก๋งเข้าไม่ได้นะครับตรงนี้นะฮะทุกคนครับฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ได้เฉพาะ รถกระบะนะครับผมนี่นะตรงนี้ครับทุกคนครับผมต้องข้ามดีๆนะครับนี่ นะเมื่อกี้โอ้ตรงนี้น่ากลัวนิดนึงนะครับผมจะ ข้ามไปก่อนนะ